สวัสดีครับฟาร์มหนูนาบุรารัตน์ อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานี คลิปนี้ออกมาให้อาหารหนูนะครับ กับ พาเบิงหนู ในโรง พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิพามาเบิงลูกหนูคลอดใหม่นะครับ มื้อนี้นะครับวันที่ ยี่สิบเจ็ดเดือนห้าหกสามนะครับนี่คือวันคลอดของเขา เดี๋ยวมาเบิ่งกันนะครับว่าเขาคลอดจักตัวนะครับ ในบ่อจะมืดนะครับเดี๋ยวเปิด แบตเตอรี่ก่อนนะครับ ตัวนี้คลอดใหม่ๆนะครับโอ้ย นะครับ คลอดมื้อนี้นะครับ ครับผม นับซอยกันครับว่าจักตัวนะครับ คลอดมื้อนี้นะครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเดือนห้านะครับ นับเบิ่งครับว่ามีจักตัวนะครับ หนึ่งตัวสองตัวสามตัวสี่ตัวห้าตัวหกตัว เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ตัวนะครับ ครับผมเดี๋ยวบ่รบกวนมันดนนะครับเดี๋ยวแม่เขาสิเกิดความเครียดนะครับ แล้วเขาสิกัดลูกเนาะ แต่ว่าถ้าเรามีการให้อาหารทุกมื้อนะครับก็คุ้นเคยนะครับ เขาสิบ่ค่อยระแวงบ่ค่อยกัดลูกนะครับ สิบสี่ตัวนะครับ สิบสี่ตัวนี่ถือว่าลูกดกนะครับ ดกเลยล่ะครับถือว่าดกเลยนะครับ แต่ว่าดกเกินไปก็มีผล มีมีผลดีผลเสียนะครับเนาะ ผลดีก็คือเราได้หนูหลายตัวนะครับ แต่ผลเสียอาจสิ หนูอาจสิกินนมได้บ่เพียงพอนะครับ แต่สิบสี่ตัวนี่แม่เขาอาจน่าจะเลี้ยงได้ นะครับ แต่อาจจะกินนมได้บ่อิ่มปานใดนะครับ เพราะว่าเต้านมแม่มีอยู่สิบสองเต้านะครับ ครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังครับก็ มาให้อาหารหนูแล้วก็เห็นหนูคลอด สิบสี่ตัวนะครับก็เลยถ่ายคลิป มาฝากกันนะครับ ถ่ายมาฝากสำหรับคนที่ติดตามเพจติดตาม YouTube อยู่นะครับ ติดตามฟาร์มหนูนาบุรารัตน์อยู่นะครับ ครับผมคลิปนี้กับ บ่มีหยังเนาะครับเนาะกับฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากคอมเมนต์ใต้คลิปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้นะครับ สิได้ถ่ายคลิป ให้ได้เบิ่งกันเรื่อยๆนะครับ ครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากส่ำนี้นะครับสวัสดีครับ